เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Contra Return นะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการลงโหมดใต้น้ำนะครับ เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในโหมดใต้น้ำกันนะครับซึ่งในโหมดใต้น้ำนะครับผมจะเป็นโหมด co-op ผู้เล่น2คนนะครับซึ่งจะเป็นโหมดที่จะต้องร่วมฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพื่อให้ได้ rank ระดับ 3S นะครับซึ่งโหมดนี้ถือว่าเป็นโหมดที่เป็นการลงเรือลำเดียวกันอย่างแท้จริงนะครับผมและโหมดนี้นะครับผมก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการอัพ skill โหมดอาวุธสมดุลนะครับผมและนี่ก็จากประสบการณ์ตรงของผมนะครับผมในการลงโหมดนี้ว่ามีอะไรที่ควรทำและไม่ควรทำบ้างนะครับอย่างไงเรามาดูกันเลยดีกว่าครับในส่วนของข้อแรกครับสำหรับข้อที่1นะครับผมเลือกปืนและตัวละครที่เหมาะสมครับสำหรับการเลือกอาวุธนะครับยังไงผมแนะนำให้เป็นอาวุธที่มีพลังโจมตีสูงๆนะครับอัพดาวมาแล้วเยอะๆนะครับอาวุธที่ผมแนะนำยังไงก็ไม่พ้นปืน snipe charge นะครับผมในที่นี้ขอแนะนำเป็น snipe S Barrett นะครับซึ่งไม่ว่าผมจะลงอะไรก็ตามนะครับผมก็จะมีปืน Barrett ติดตัวไว้เสมอครับสำหรับอาวุธรองอีกอันนึงนะครับผมจะเลือกเป็นอะไรก็แล้วแต่เลยครับแต่ไงแนะนำให้เป็นอาวุธที่เหมาะกับ ความสามารถของตัวละครที่เราเลือกนะครับแน่นอนครับผมตัวละครครับหลักๆเลยที่ผมใช้เล่นบ่อยๆก็จะมี Lance Bean นะครับแล้วก็ลูเซียซีโร่ครับ Lance Bean ในข้อดีของเขาเลยคือเขาจะมี skill critical ครับซึ่งจะทำให้การลงโหมดใต้น้ำครับทำ damage ออกมาได้ดีมากๆครับแทบจะเป็นอันดับต้นๆของการลงโหมดใต้น้ำเลยนะครับและสำหรับตัวละครต่อมาครับก็จะเป็นลูเซียซีโร่นะครับก็จะเป็นตัวละครที่เหมาะในการตั้งแคมป์นะครับผมป้องกันอะไรสักอย่างหรือว่าฉากไหนที่เราต้องยิงมอนให้หมดก่อนถึงจะเดินต่อได้นะครับลูเซียก็จะเป็นตัวละครที่แสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดีมากๆครับสำหรับหัวข้อที่1นะครับผมก็แนะนำ2อย่างนี้นะครับคือเลือกปืนให้ดีครับถ้าที่ผมแนะนำเลยก็คือ Barrett นะครับแล้วก็ตัวละครถ้าหากว่าใครไม่ได้เติม VIP 5 ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับผมเราสามารถใช้แลน Bean ได้ซึ่งบอกเลยว่าทุกๆวันนี้ผมก็ยังชอบ Lance Bean อยู่นะครับสำหรับข้อที่2ครับการเลือกอัพ skill ครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับผมอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแต่ไงผมก็ขอแนะนำด้วยละกันเพราะว่าการลงโหมดใต้น้ำนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำเวลาครับผมเราต้องผ่านโหมดใต้น้ำก่อน10นาทีหรือ11นาทีนะครับเพื่อให้ได้ระดับ 3S นะครับซึ่งที่เราต้องอัพและสำคัญที่สุดนะครับก็คงจะไม่พ้นพลังโจมตีพื้นฐานนะครับถ้าหากว่าคุณเล่นเป็นตัว damage นะครับคุณต้องมีพลังโจมตีอย่างน้อย 500% ครับผมเพื่อที่จะมีพลังโจมตีในการโจมตีบอสให้จบภายใน10กว่านาทีได้นะครับหรือบางคนถ้าหากว่าเล่นตัวแลน Bean นะครับผมจะอัพ critical ก็ได้ครับแต่คุณต้องบริหาร skill อะดรีนาลีนให้ดีนะครับผมมิฉะนั้น skill critical ที่เราอัพไปนะครับอาจจะไม่ work นะครับผมยังไงที่ผมแนะนำก็คือจะต้องอัพพลังโจมตีพื้นฐานครับเพราะเป็นอาวุธที่เราใช้ยิงตลอดเวลาผมว่าน่าจะ work ที่สุดนะครับพูดถึงประเด็นต่อมานะครับผมการอัพ HP นะครับผมไม่ได้ห้ามนะครับผมว่าใครจะต้องการอัพ HP นะครับแต่ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับถ้าหากว่าเราเล่นแล้วเราอัพ HP นำเลยนะครับอัพ HP เวล7เวล8นะครับผมบอกเลยว่าไม่ดีครับเพราะการที่คุณอัพ HP ไปเยอะนะครับผมพลัง damage ของคุณก็จะต่ำครับทีนี้ภาระก็จะไปตกอยู่กับเพื่อนร่วมทีมครับผมกลายเป็นว่าเขาต้องแบกเรานะครับผมคือเขาต้อง อัด damage เต็มที่เลยครับผมไม่งั้นเราจะผ่าน 3S ไม่ได้นะครับ แล้วการที่คุณอัพ HP เยอะๆนะครับผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยอาจจะน้อยใจก็ได้นะครับเพราะคุณมาห่วงอยู่กับเลือดตัวเองว่ากลัวจะตายนะครับผมเลยอัพ HP มาเยอะๆแต่พลังโจมตีของคุณก็จะเบามากนะครับผมเพราะฉะนั้นภาระตกอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมครับถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมเขาไม่ชอบนะครับเขาก็อาจจะกดออกเกมเลยก็ได้นะครับงั้นต้องระวังนะครับยังไงผมแนะนำถ้าจะอัพ HP นะครับผมขอแนะนำว่าควรอัพไม่เกิน3นะครับเพราะว่าถ้าอัพ4 5 6 นี้จะเริ่มใช้แต้มเยอะครับผมแล้วก็ อย่างที่บอกครับ damage ก็จะน้อยลงนะครับ โอเคยังไงถ้าใครจะอัพ HP นะครับอัพเพิ่มเลือดแรกๆก็พอครับผมเอาแค่เวล3นะครับที่ผมแนะนำสำหรับข้อที่3ครับอย่ากลัวความตายครับอันนี้จะเชื่อมกับข้อเมื่อกี้นะครับผมในเรื่องของความตายนะครับซึ่งความตายเป็นเรื่องปกติครับผมที่จะเกิดขึ้นในโหมดใต้น้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นโหมดสมดุลนะครับผมเรื่องตายเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติเลยเพราะฉะนั้นหากคุณจะลงโหมดนี้นะครับให้เตรียมตัวพบกับความตายไว้เลยครับผมแล้วก็อย่าลืมเตรียมตั๋วเกิดมาด้วยนะครับการลงโหมดใต้น้ำนะครับผมเราไม่รู้เลยครับว่าเราจะไปเจอกับผู้เล่นแบบไหนนะครับผมเราไม่รู้เลยว่าตัว monster ครั้งนั้นครับเราจะหลบได้ทุกครั้งหรือเปล่าบางตัวนะครับผมการโจมตีแค่ทีเดียวก็อาจจะเล่นครึ่งหลอดเลยก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นความตายถือเป็นเรื่องปกติครับผมที่จะเกิดขึ้นในโหมดนี้ให้เราเตรียมตัว เตรียมใจนะครับผมที่จะพบกับมันเลยนะครับ สำหรับข้อที่4ครับผม อย่ารอเกิด30วิครับการที่เราเล่นโหมดใต้น้ำนะครับผมและเรารอเกิด30วินะครับ30วินาทีนั้นนะครับผมจะทำให้เพื่อนสมาชิกทีมของเรานะครับต้องรับภาระเพียงลำพังนะครับเราลองคิดดูนะครับผมถ้าหากว่าเรามี2แรงนะครับและเราเหลือแรงเดียวการที่จะผ่านด่านต่างๆนะครับผมเท่ากับว่าเขาต้องรับภาระทั้งหมดคูณ2นะครับ แต่ก็การที่เราตายในโหมดใต้น้ำนะครับผมและเรารอเกิดนะครับจะทำให้เพื่อนเรารับภาระคนเดียวนะครับและเขาจะเคลียร์ด่านได้นานขึ้น แล้วก็จะทำให้เกมจบช้าลงนะครับแน่นอนว่า 3S นะครับก็จะเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราตายนะครับผมแนะนำให้กดเกิดเลยนะครับผมไม่ต้องไปเสียดายตั๋วเกิดนะครับแต่ก็จะพูดจากประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมการที่เราตายแล้วเรารอเกิดนะครับมันจะทำให้สมาชิกทีมเราอีกคนนึงครับผมเขารู้สึกว่าเราไม่จริงจังกับเกมเลยครับคือตายแค่นี้ยังเสียดายกับตั๋วเกิดนะครับผม มันจะทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่น่าลงเรือลำเดียวกันละ อาจจะทำให้เขาออกเกมเลยก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราตายนะครับอย่าเสียดายตั๋วเกิดถ้าคุณคิดว่า คุณลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับช่วยกันฝ่าฟันไปให้ถึงที่สุดนะครับอย่าไปเสียดายกับพวกตั๋วเกิดครับผมอันนี้ผมขอพูดในประสบการณ์ตรงนะครับเพราะว่าพอเวลาเราให้ใจนะครับผมเราลงกับเขาบางทีเราตายเรากดเกิดตลอดเลยแต่เพื่อนเราเนี่ยครับตายแล้วไม่กดเกิดแล้วก็โน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับผมมันจะทำให้บั่นทอนกำลังใจในการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะลุยกันไปถึงที่สุดนะครับตายแล้วกดเกิดเลยครับผม สู้ไปถึงที่สุดครับ สำหรับหัวข้อที่ 5 หัวข้อสุดท้ายนะครับ รีบได้แต่อย่ารีบผิดที่ครับ ประเด็นนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ผมอัดอั้นใจอยากจะเล่าให้ฟังมากเลยครับ คือโหมดใต้น้ำนะครับผมเข้าใจว่าเราต้องรีบนะครับ รีบเพื่อที่จะเล่นให้จบภายในเวลาที่กำหนดเพื่อที่จะได้ 3S นะครับ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งครับผมที่เราห้ามข้ามครับ อย่างเช่นจุดที่ monster เกิดเยอะๆนะครับผมยกตัวอย่างในใต้น้ำยาก 3-4 ครับ ตรงโซนนี้ครับผมมันจะมีจุดที่ให้เราเข้าไปยึดให้ถึง 100% แล้วเราก็จะผ่านต่อนะครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับผมพอเวลามาถึงเนี่ยยืนยึดเลยครับผมยึดให้ถึง 100% นะครับ แต่ความจริงแล้วฉากนี้นะครับผมมันเป็นจุดฟาร์มที่ดีมากๆครับเพราะว่า monster จะเกิดเยอะมาก และมอนก็จะเกิดมาเรื่อยๆครับหลังจากที่เราฆ่ามันไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับผมแนะนำให้ฟาร์มให้เต็มที่เลยครับเพราะว่าถ้าหากคุณไม่ฟาร์มตรงนี้นะครับผม คุณจะเข้าไปเจอกับบอสสุดโหดครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเข้าไปแล้วคุณมี damage เพียง 200% 300% นะครับผมบอกเลยว่าคุณจะเสียตั๋วเกิดเยอะมากๆครับเพราะฉะนั้นหัวใจหลักของการลงโหมดใต้น้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยว่าทุกคนห้ามพลาดนะครับคือให้สังเกตจุดฟาร์มนะครับลองศึกษาด่านนะครับผมที่เราลงดูนะครับมันจะมีจุดฟาร์มทุกด่านครับผมบอกเลยครับแล้วก็ถ้าหากว่าช่วงแรกๆผมก็ยอมรับครับว่าผมก็ไม่รู้หลังๆผมก็เริ่มศึกษามาครับจนเข้าใจผมก็แอบสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนร่วมทีมเราชอบไปยืนข้างๆทำไมไม่มายืนยึดกับเราปล่อยให้เราโดนยิงคนเดียวจริงๆแล้วเราต้องฟาร์มก่อนครับผมเพราะว่าอย่างเหมือนกันครับด่าน 3-4 นี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณควรจะฟาร์มให้ได้ damage อย่างน้อย 500% นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าได้ damage น้อยกว่านี้นะครับบอกเลยว่านรกแน่นอนครับ มันจะชวนให้เรา เสียตั๋วเกิดเยอะนะครับยังไม่พอเราจะต้องใช้เวลานานในการยิงบอสอีกนะครับสรุปแล้วเราก็จะไม่ได้ 3S นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะรีบนะครับ รีบได้แต่รีบให้ถูกที่นะครับอย่างที่ผมบอกเลยคือลองดูจุดฟาร์มดีๆครับลองดูเพื่อนเรานะครับว่าเขาเล่นยังไงเราอย่าเพิ่งรีบครับบางทีเราไปว่าเขาว่าแบบเอ้ยไม่มาช่วยกันยึดเลยอะไรเนี่ยปล่อยให้เราโดน damage คนเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่ครับเขากำลังพยายามฟาร์มอยู่ครับผมเพราะว่าถ้าหากว่า ไม่ฟาร์มนะครับอย่างที่บอกเข้าไปเจอบอสนะครับตายเยอะแน่นอนแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งครับผมคือปัญหาการดึงฉากครับจริงๆในปัญหาการดึงฉากนะครับผมมีปัญหามาตั้งแต่คอนท่าภาคแรกๆแล้วครับเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผมตายครับ <laughs> เวลาเราดึงฉากในเกมนี้ไม่ถึงกับตายครับผมแต่ว่าการดึงฉากเนี่ยบางทีเพื่อนเรากำลังยืนฟาร์มอยู่นะครับผมยืนยิงตรงนี้อยู่ แต่อีกคนนึงดันเข้าไปโซนใหม่ครับเข้าไปแล้วมันก็จะนับถอยหลัง3 2 1กลายเป็นว่ามอนที่เพื่อนกำลังยิงนะครับผมหายไปเลยก็คือว่าจากการที่เราจะได้ฟาร์มนะครับผมกลายเป็นว่ามอนหายไปหมดเลยครับซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับผมจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเหนื่อยหน่ายมากๆครับโดยเฉพาะด่าน 3-4 นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับลองศึกษาแผนที่ให้ดีๆดูก่อนนะครับผมบอกเลยว่าการที่เราค่าต้านทานใต้น้ำน้อยนะครับถ้าเราลงกัน2คนยังไงก็มีโอกาสได้ 3S ครับแต่เรื่องสำคัญเลยคือเราต้องศึกษาด่านให้ดีๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับผมที่กำลังดูอยู่นะครับอย่างที่บอกนะครับผมการลงโหมดใต้น้ำเนี่ยมันเหมือนเป็นการลงเรือลำเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ใส่ใจกับมันครับผมเล่นให้เต็มที่ครับถ้าหากว่าตายนะครับผมซื้อเกิดเลยอย่าเป็นภาระให้เพื่อนนะครับแล้วก็พอเวลาฟาร์มพอเวลาทำอะไรอย่างนี้นะครับอย่ายืนเฉยนะครับผมช่วยๆกันยิงช่วยๆกันผ่านนะครับและผมบอกเลยนะครับว่า 3S ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ไงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมหวังอย่างยิ่งเลยนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นปัจจุบันหรือผู้เล่นใหม่นะครับหากว่ามีประเด็นไหนนะครับผมที่คลิปนี้อาจจะเซนซิทีฟนิดนึงนะครับผมอาจจะพูดไปว่าอย่างเช่นผมบอกว่าตายแล้วควรซื้อเกิดไม่ควรเป็นภาระคนอื่นนะครับถ้าคำพูดนี้หรือว่าคำพูดต่างๆในคลิปนี้นะครับผมไม่พอใจใครยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่เราต้องยอมรับว่ามันเป็นความจริงนะครับผมถ้าว่าเราอยากได้ 3S เราต้องลงทุนนะครับผมลุยให้เต็มที่นะครับโอเคครับไงคลิปนี้ก็ขอ จากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมกำลังคิดอยู่นะครับว่า ผมอาจจะทำคลิปในโอกาสหน้าครับผมคือผมจะบอกวิธีฟาร์มจุดฟาร์มนะครับผมเอาแบบละเอียดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ ก็ต้องขอลงไปใส่คิวก่อนนะครับผมไว้ถ้าทำมาแล้วเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอให้ทุกคนได้ 3S กันทั่วหน้าครับครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ